สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่
ทักษิณชินวัตร
โหดร.ทักษิณชินวัตรนี่ดวงจันทร์คลุสุริยาดวงไม่มีใครเทียบดวงอาสาที่สังด้านบวกนะเอ่อด้านบวกก็เอ่อเขาเรียกว่าพวกเอ่อดวงจันทร์คลุสุริยาโหนสมัยก่อนแทบจะไม่เคยเห็นดวงอย่างนี้นะคะแต่ว่าพี่ฟองเนี่ยนักการเมืองหรือคนดังเยอะก็เลยเห็นบ่อยๆรวมทั้งดร.ทักษิณชินวัตรได้เกณฑ์ทางโหนที่เรียกกันว่าจันทร์คลุสุริยาเกิดอยู่หลังเขาก็จะมาโด่งดังใจกลางพระนครพายเรือออกจากสวนมาบวชก็จะได้เป็นพระราชาคณะแต่ก็ยังมีอะไรที่แง่ลบ เยอะๆในดวงท่านคือหนึ่งต้องควบควบคุมความอยากได้ เพราะว่าพระพุทธเอ่อเพราะว่าเอ่อท่านเกิดวันอังคารพระจันทร์ดาวภพลาภะเป็นกาลีจรแล้วระวังคบเพื่อนหน่อยแล้วก็ควบคุมความอยากได้ราหูเล็งลักดวงแตก
อืม ควบคุมความอยากได้
แล้วก็ราหูเล็งลักดวงแตกโดยพื้นฐานเห็นไหมท่านหย่ากับภริยาของท่านที่ฮ่องกงใครจะนึกอะ
อืม อืม
รักกันแทบตาย
อืม
ในที่สุดก็หย่ากันแล้วก็ดวงชะตานี้นะคะอังคารกับมฤตยูอยู่ภพที่สิบค่ะต้องระวังตัวอย่างหนักเลยเพราะว่าเอ่อ ต้องไม่เป็นศัตรูกับใครต้องไม่มีเอ่อต้องไม่สร้างศัตรูเพราะว่าถ้าเกิดสร้างศัตรูแล้ว พอดวงตก ศัตรูจะกุ้มรุมทำร้าย
อืม
ทีนี้ปีใหม่เนี่ยยังไงก็แล้วแต่โดยพื้นฐานดร.ทักษิณชินวัตรเหมือนคนลัคนาสถิตกันทั้งหลายสู้แล้วยังได้ สู้แล้วชนะเช่นอยากกลับบ้านก็ได้กลับเอ่ออาจจะสู้เอาน้องกลับมาก็อาจจะได้แล้วก็ลูกก็ได้เป็นนายกเห็นไหมคะพรรคแล้วไปสู้เลือกตั้งท้องถิ่นก็ยังชนะ
อืม อืม
เป็นระยะระยะแต่ ต้องระวังเคราะห์ใหญ่ที่จะเริ่มตั้งเขา ซึ่งมันจะบ่งบอกอาการตั้งแต่ ตั้งหนึ่งคดีความน่ะระวังอยู่ ต้องระวังอยู่สอง เคราะห์ใหญ่ที่จะเป็นลางดร.ทักษิณที่ท่านจะไปรับเต็มที่สิบสี่กุมภาพันธ์หกเก้าถึงสิบสองเมษายนเจ็ดหนึ่งคือตั้งแต่สิบเก้าพฤษภานี้เป็นต้นไปจนถึงยี่สิบสามสิงหาหกแปดซ้อมเสาเล็งลักซ้อมดวงแตกเหมือนถูกแบ่งเป็นสองซีกในระยะสั้นๆ ซึ่งช่วงนั้นท่านคงอึดอัดมากเอ่อท่านเหมือนคนถูกผ่าออกเป็นสองซีกซึ่งมันก็จะอาจจะสอดคล้องกับการเมืองเราซึ่งตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปที่เมืองเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่
อืม อ๋อ อา
ในพฤษภาแล้วก็ต่อจากนั้นเพราะฉะนั้นดวงคุณทักษิณเองถ้าจะแทรกจากการสู้แล้วได้
เออ ๆ
ต้องระมัดระวังอย่างสูงเพราะว่าเหมือนเหมือนคนอกแตกสิบเก้าพฤษภาถึงยี่สิบสามสิงหาหกแปด
ครับ
ต้องซ้อมรับแต่ไม่ว่าจะยังไงหัวหน้าเทวดาประจำตัวก็ยังช่วยอยู่คงจะพยายามประคับประคองไปได้
อืม
แต่ว่าก็หนักอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมันดูสอดคล้องกับดวงเมืองพิกล
ฮะ ครับ
ก็อยู่ที่การกระทำของท่านละ
อืม
ว่ามันจะเป็นยังไง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของการกระทำอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของดวงดาว
ฮะ
อ่า
อ่ะ อันนี้คุณทักษิณต่อไป
ช่วงนี้ระวังนิดหนึ่งสุขภาพอนามัย
เออ ช่วงนี้เขาก็ อ๋อ
พวก
แล้วระบบเศรษฐกิจการเงินโดยรวมล่ะพี่ฟองเป็นยังไง
ภาพจะมีปัญหาใหญ่ทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องหนี้
ไอไอ
มันน่าจะเป็นหนี้ทั้งหลายอ่ะพวกที่มีหนี้ทั้งหลายเพราะฉะนั้นพวกเราชาวชาวบ้านน่ะเมืองจะเป็นหนี้ใครจะเป็นหนี้พวกเราอย่ามีหนี้อย่าตกงาน เพราะว่าเราต้องมันเหตุเหตุการณ์ใหญ่นะมันจะเกิดนำไปตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนหกเก้า ยี่สิบเอ็ดเมษายนหกเก้าถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนเจ็ดสิบเราต้องต้องเริ่มต้องเข้าเคราะห์เราต้องทนทุกข์ทรมานทางเศรษฐกิจ
อืม
ถ้าจะไปเริ่มเห็นเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวคือประมาณ ยี่สิบเอ็ดเมษายนเจ็ดสิบเป็นต้นไปก่อนหน้านี้จำได้ไหมคนแบงก์ตกงานกันอุตลุดเอาคนออกแต่ตอนนี้เขาเข้มแข็งแล้วเขา disrupt แต่ขณะสื่อเนี่ยไม่ยอม disrupt
อืม
<laughs> โดนกันเดี้ยงแล้วหลายคนก็เดี้ยงเออ
อาฮะ ฮะ
เอ ไอ เข้ามาอะไรเข้ามาหมดอ่ะคือมันจะขยับได้หรือเปล่าเนื่องจากว่าถ้าเราทำตีฝ่าช่วงเศรษฐกิจของเมืองยี่สิบเอ็ดเมษายนหกแปดถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนเจ็ดสิบไปได้ถ้าทำได้ดี
อา
กรกฎาคมเจ็ดสองเราจะหลุดจากประเทศกับดักรายได้ปานกลางไปสูง
อ๋อ
ถ้าทำไม่ดีในช่วงสองปีนี้เราจะติดกับดักประเทศรายได้ปานกลางต่อไปแล้วถูกทิ้งไว้ข้างหลังเจ็บปวดมาก
อืม โอ้โฮ
เห็นแววของการเปลี่ยนแปลงใหญ่แล้วเช่นการเข้าบริก
อืม
เอ่อเรื่องของจะเกิดของ Entertainment Complex เรื่องของเอ่อ เศรษฐกิจภาคใต้ที่อาจจะมีโครงการ Land Bridge เกิดขึ้น
อืม
หรือว่าโครงการของชาติระดับใหญ่ๆที่รอเกิดเช่นการเอาทรัพยากรธรรมชาติในทะเลมาใช้
ฮะ
กำลังเจรจากับเขมร
อืม
กับกัมพูชาถ้าเกิดขึ้นได้มันจะเป็นฐานที่สำคัญของเศรษฐกิจประเทศเพียงแต่จะเจรจากันได้หรือไม่ได้พี่ไม่รู้แต่ว่าจะเริ่มเห็นการขยับของการที่จะนำมาใช้ปีนี้ปลายปีนี้แล้วก็จะเริ่มเห็นกันจริงจังๆคือพฤศจิกายนเออพฤษภาหกเก้า
ฮะ อืม
เอ่อปีพฤศจิกาหกเก้าเป็นต้นไปก็หวังว่าเขาจะเจรจากันเรียบร้อย
ฮะ
เพราะว่าทุกวิกฤตของประเทศรวมทั้งเรื่องเศรษฐกิจเราจะมีโอกาสเสมอ
ครับ
ทีนี้ เมืองก็จะมีลางกันเกิดของโครงการระดับชาติอย่างที่บอกเช่น
อืม
Entertainment Complex
มาแน่ๆ คาสิโนมาแน่เขาเอาแน่อาอา
ยังยังไงยังไงยังไงก็มามันอาจจะช่วยเปลี่ยนเศรษฐกิจของประเทศได้ก็ได้นะ
ฮะ